ทุกคนพร้อมใจกันใส่สีแดงหมดเลยครับ
พี่เอกพอไหมอะ ต้องสูดเข้าไปเลยตาถ่าย
อ่ะถ่ายเลยยกเลยยกเลย
ต้องสูดต้องสูดเข้าไปเลยไหมนะ
เออ ให้หมุนให้
อันนี้ของพี่เหรอเนี่ย
ว้าว อืม ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ใช่
พี่อ่าน
หวานเหรอ ทำอยู่กรุงเทพเหรอ
ว้าวของกินเยอะมาก
อ่ะ
ชิ้นใหญ่พี่ดมก่อน แกกินฝอยไหมแกกินฝอยทองไหมอ่ะ
นิน ต้องพูดด้วย อ้ามอร่อยนินอร่อยไหมคะ นินอร่อยไหม
นี่
อร่อย
เผือกฝอยไข่
อื
ไออันนี้ฟักฝอย
ม
ฟักอร่อยนะ
เผือกอร่อยกว่าเผือกมันจะนุ่ม
ฟักกับชอบ
มันจะละลายแต่มันจะละลายในลิ้นเลยอ่ะ
อืม
เขาทำอร่อยเนาะ
ของฟรีอะไรทุกอย่างพี่ไม่กินเหรอ
รีบเลย
อร่อยมาก
เออ
พี่ทิพย์อิ่มเนาะ
มึงลุกขึ้นแล้วก็
ลองไข่เค็ม
เดี๋ยวรอก่อนพี่บอก
เดี๋ยวรอก่อน รอหมดก่อนนะเนี่ย ให้มันจบที่รุ่นเราเอาขามา
ไหนรีวิวรีวิวหน่อยซิว่าอร่อยไหมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ อันนี้ฝอยทอง
<laughs> ชูสองนิ้วตลอดเวลาเลย
Surprise!